สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เรามาพบกับ ช่องผมเองนะ แก๊งนี้นะครับ ที ดับเบิลยู จี โปนะครับ อ่า โปรับของเป็นจำนวนมากนะ แล้วบอกว่าฟาร์มนู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น แต่ไวเบมีสี่ร้อยเนาะ อ่า เราจะมานี่เขาไอ้นี่เขากัน ไม่ให้เขาเข้าประเทศอื่นทำกับคนอื่นได้เนาะ คนนี้ อ่า นี่นะ อ่า คนต่อไป อืม คนที่สาม ต่อไปเลย คนที่สี่ ดูหน้าหน่อย อ่า สวิตทาวเนาะ คนที่ห้านะครับ ดูกัน ดูสีหน้ากัน คนที่หก อ่า เทศนี้นะ ไอ้แก๊งโปทั้งหลายนะโดนอย่างนี้ หน้าอย่างหล่อเลย อืม อืม อันนี้ ดิสคอร์ด แก๊งโปนะ แก๊งโป ต้องประจาน น่าสงสารเนาะ ไม่ไหว ไม่ไหว ดอลฟินซิตี้เนาะ ใครมีคนแบบนี้อยู่ในประเทศช่วยเช็คด้วยนะฮะ ว่าของของท่าน จะได้รับการเสกหรือเปล่าเนาะ เสียดายนะครับ เสียดาย แต่ขอนิดนึงแล้วกัน ปากเขาแซบจริง จากคนนี้เล่นสองโลนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์เนี่ย เล่นสองโลนะ มีสอง ไอ ดี นะครับ อ่า คนนี้ใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้ ซัมเมอร์ ต่อไปเลย ซัมเมอร์ อ่า แล้วก็ คนนี้นะฮะ ประจานต่อเลยครับ สมาร์ท อยู่วอตซิตี้นะครับผม แกงโปเนาะ แฮร์รี่ ผู้หญิงเหมือนกัน นางสาร อยู่พิททาว อยู่สวิตทาว แก๊ง ดี เอส ด้วยนะ แต่เทนนิ่งมาอยู่ อยู่ใครไม่รู้ ผมไม่สนใจ แต่ผมจะประจาน มีปัญหาติดต่อผม น่าสงสารนะ อืม มีผู้หญิงสวยๆ แต่ว่าไม่น่า อยู่กับคนเหี้ยๆจังไรจังไรเนาะ บล็อกบีดดูสิ บล็อกบีด อ่า อยู่เยอะ พิททาว มูฟทาว โอ้พระเจ้า อยู่พีชาวนะ ชื่อนี้ตามนี้เลย ชิปเบคอนทาว แต่ละประเทศช่วยเช็คของเขาด้วยนะฮะ แต่ละประเทศเดี๋ยวจะโดนเหมือนไอ้นี่นะฮะ โดนเหมือนประเทศนะตรงนี้นะ แคนดี้ อ่า สวิตทาวเหมือนกัน เพื่อนเราเยอะ เพื่อนเราเยอะ เมกา ไนท์วอซิตี้นะครับผม ช่วยเช็คด้วยนะ ระวังกันด้วยนะครับ แก๊งโปนะครับ แก๊งโปนะ แม็ก ปากแซบปากแจ๋ว พิททาว มุฟทาว กระจอกมากบอกเลย ไลเส้น ปากดีเลย สิงบ็อกซิ่ง สิงบ็อกซิ่ง ปากดีมาก พิททาว ดอลฟิน สวิตทาว ประเทศไหนที่เขาโปรได้แก๊งนี้คือเขาจะไปกันนะฮะ ที่หาช่องโหว่นะฮะ เดี๋ยวผมแปะ อ่า แปะไว้ให้ครับ แปะไว้ให้ แปะไว้ให้ ดูอยากผมอยากดูสีหน้าเขาเหมือนกันแต่ละคนเนาะว่าเขาจะรู้สึกไงเนาะ ในเมื่อคลิปลงไปนะ อีกคลิปหนึ่งที่ เขาประเทศ เอ่อ เสกของดีกว่า ไวเบสี่ร้อยอัน อ่า เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ